โอเค
Let's warm up.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี นะครับผม นี่ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับผม พีนี้เนี่ยผมได้นี่มาพอดีแบบผมไปสุ่มในกล่องที่เราย่อมานะครับ แล้วมันก็ได้เป็นชุดนี้มาเลย เนี่ยครับผม สุ่มด้วยเงินธรรมดาเนี่ย โก เนี่ย เออ เนี่ย การันตีนะครับผมเพิ่งเนี่ย เนี่ย ดูไหมผมสุ่มไป ยี่สิบสาม นะครับผม เพราะพอดีว่ามันมีแต้มมันเนี้ยฟรีสามอันไง เออ ผมก็เลยสุ่มไป มันจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวลองไปเล่นดู โอเค ไป ยังไงกันซิ ยังไงกันซิ เฮ้ย มีหมวกวันพีซกันด้วยอะ เท่อะ หมวกฟางลูฟี่
First blood. Triple kill.
เก็บของ เก็บของ อันแน่ อยู่ตรง อยู่ข้างหน้านี่เอง
Hooray! That was fast! Just like me.
เฮ้ย มันจะบอกว่าหนีไปทางโน่ไม่หนีเลยนี่หว่า โอ้ก็มันไกลเกิน เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย โอ้ เฮ้ย
First blood. Double kill.
มาละ แปลว่าเจอละ ถ้าอย่างเงี้ย
ไปตรงนั้น
First blood. Double kill.
วู้ฮู้ ชนะนะฮะ เออ เฮ้ย เฮ้ย มีตัวหนึ่งวิ่งอยู่ข้างล่าง มีตัวหนึ่งวิ่ง ยังไง ยังไง
Double kill.
โอเค
Hooray! That was fast! Just like me.
โอเค เดี๋ยว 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 สกาแล้วกัน
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
อยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะ เฮ้ย
First blood.
เรียบร้อย อยู่ข้างบน น่าอยู่ในนี้นะ ข้างบนชัวร์ เอาไปไหนแล้ววะ
เก็บของตรงนี้ ไปตรงนั้น
Double kill.
เออก็ยังว่า
ไปตรงนั้น
อ๋อไม่มีไอวอลไม่ได้ซื้อมาหรือเปล่า มาเดมเฮ้ย
First blood. Double kill.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย
Triple kill.
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไปตรงนั้น
อ้าวอยู่ไหนกันวะ
ไปตรงนั้น
เออ นู่นหรือเปล่า ว่าทำไมแบบนี้มันไม่เคยไม่เคยมาด้วยไง งงอะ แล้วเพิ่งเคยเล่น เอ้ย หรือว่าเจอแล้วเนี่ย อยู่ไหนกันวะ
Double kill.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปดิ ไม่น่าโดน ตรงเนี้ยโดนแน่ โดนแน่ โดนแน่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขวา ขวา ขวาหนักลืม ขวาหนักลืม เฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
เรียบร้อย ทีอย่างงี้ไปคนเดียวอีกแกโอ้เมื่อกี้เหมือนจะมีคนมาทางนี้แท้ๆนะ ไปด้วยกันไปด้วยกัน เผื่อยิงกัน เฮ้ยเฮ้ย
Triple kill.
ชัวร์ เฮ้ย นั่นแน่ เวลามันตั้งมันตั้งงี้ป่าวะ อ๋อ
Ace!
โอเค อ๋อโอ้ยมีมีนี่ด้วยเหรอโอ้ย
พบศัตรูแล้ว
<laughs> อยู่ไหนวะประตูอะ
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
เรียบร้อยนะ โอเค แมตช์สุดท้ายเลย โอเคงี้ก็ภารกิจน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูดิว่าภารกิจเสร็จหรือยัง เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ กดผิดกดผิด เฮ้ยอะไรวะนะกระเป๋าอ่ะ หรืออะไรเฮ้ย ได้กระเป๋าแล้วเหรอ เฮ้ยได้นี้ด้วยนะสวยนะ สวยอยู่ นะครับสวยนะครับ นี่อะไรไม่รู้นะฮะเก็บมาเกาะกิจกรรมน่าจะได้แล้วนี่ นี่นะผมได้ละโอเค ได้ทั้งกระเป๋าแล้วก็ กระทะนะครับผมนี่ ยังไงซินี่กระเป๋านะนี่คือกระเป๋า ซีรีส์นี้เลยเยดโด นี่ นะฮะ นี่ได้ละกระทะ <laughs> กระทะ Demon Slayer นะครับผมโอเค นี่แหละสองภารกิจ นี่ ไม่มาเทสมาทดลองเสื้อด้วยแล้วก็มาโชว์เสื้อแล้วก็มาเล่น เอาภารกิจด้วยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ